สวัสดีครับ แฟนๆ FC พุทธคุณพระเครื่องทั่วไทย กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ EP ส่องพระนะครับ วันนี้ผมนำพระ ปิดตาสังกัจจายอุ้มท้องนะครับ ของวัดหนองบัวมาให้ แฟนๆ FC ได้ดูกัน หลวงพ่อยิ้มจันทโชตินะครับเป็นคนจังหวัดกาญนะครับเกิดที่กาญนะครับ วัดหนองบัวนี้อยู่ที่กาญจนบุรีนะครับวันนี้ผมได้นำพระมาให้แฟนๆ FC ได้ ดูกันนะครับว่าเป็นพระจุ่มรักเป็นยังไง นะฮะ พระจุ่มรักเป็นยังไงแล้วก็ ครั้งก่อนนี้ผมได้นำพระ เนื้อผงคุกรัก ของหลวงพ่อเชยวัดบางกระสอบมาให้ FC ได้ ดูได้ชมได้หากันแล้วนะครับวันนี้ผมก็เลยได้ถือโอกาสดีก็เลยเอาพระ จุ่มรัก คนละแบบนะครับพระจุ่มรักกับเนื้อผงคุกรักในคนละเรื่องเลยนะฮะ ผมก็เลยเอามาให้แฟนๆ FC ได้ดูกัน พระพิมพ์นี้เป็นพระสังกัจจายปิดตานะครับเป็นพระปิดตาสังกัจจายอุ้มท้องนะฮะเก๋ามากนะครับ เนื้อเขาเก่ามากครับ FC ฮะ ที่ผมหยิบมาเพราะว่า เนื้อเขาเนี่ย เก่ามากเนื้อผงนะฮะ แล้วก็ เนื้อรักเขาเนี่ย โอ้โหไม่สามารถทำเลียนแบบได้นะครับ FC ฮะ ต่อให้เอาไปทำยังไงอีกนะครับให้ไปอบไปยังไงอีกฮะก็ไม่ได้อย่างนี้ครับ FC ฮะ คือเขาเก่าตามธรรมชาติแท้ๆเลยครับ FC ฮะ ดั้งเดิมเลยครับที่เขาจุ่มรักมาจาก ที่วัดนะฮะ วันนี้ผมก็เลยถือโอกาสได้ นำมาให้แฟนๆ FC ได้ดูกันนะครับผมเดี๋ยวมาชมกันเลยครับผม นี่แหละครับผมนี่แหละฮะเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ FC ดูที่หน้าท้องนะฮะผมชอบตรงนี้นะฮะก้นหอยนี่แหละครับผม นี่แหละฮะลักที่บนก้นท้องนะฮะ เป็นก้นหอยเลยนะครับ FC ฮะ นี่นะฮะเป็นก้นหอยเลยนะฮะ FC ดูไปเรื่อยๆนะครับผมจะทำภาพใหญ่ให้ดูนะครับ FC ฮะ วัดหนองบัวนี่อยู่กาญจนบุรีนะครับ1 ใน 5เบญจภาคีนะครับพระปิดตานะครับผม นะฮะ ผมมีองค์เดียวครับ FC ฮะเหมือนหลวงพ่อเชยวัดบางกระสอบนะฮะ บังเอิญฟุกๆได้มานะครับบางทีนะฮะจะเจอปุ๊บคนไม่รู้นะครับ เยอะนะครับตามแผงทั่วไปเยอะนะครับ พระปิตาหลวงปู่ยิ้มเนี่ยนะครับเยอะฮะตามแผงตลาดนะฮะตลาดพระเครื่องนะฮะแต่ของเขาจะไม่มีจุ่มรักไม่มีคุกรักนะครับ FC ฮะ ของเขาจะเป็นเนื้อผงล้วนๆเลยฮะเนื้อผงแบบใหม่มาก FC ดูนะครับ FC ฮะ FC ดูนะฮะ ดูเนื้อรักเลยครับ FC ฮะตรงพุงนะครับ FC ฮะเห็นไหมครับ นี่แหละครับผม ที่ผมหยิบมาเพราะอย่างนี้นะครับผม ดูสิครับตรงพุงนะครับ FC ฮะ เห็นไหมครับตรงพุงเนี่ยตรงกลางนะฮะดูเนื้อผงนี่ครับของเขาจะเก่ามากนะครับ FC ฮะเห็นไหมครับเนื้อเนี่ยเขาจะ ดูดิฮะ เห็นไหมครับ แล้วรักนี่นะครับดูดิครับเหี่ยวย่นไปตามกาลเวลานะครับ บางที่ก็หลุดลุ่ยออกไปนะครับดูใต้วงแขนนะฮะ ระหว่างท่าสมาธิกับวงแขนนะฮะใต้นี้นะฮะร่องเล็กๆนี่นะครับ FC ฮะ อันนี้พวกรักนี่มันจะหลุดลุ่ยออกไปบ้างเลยนะครับ FC ฮะเนี่ย เห็นไหมครับ นะฮะถือโอกาสยามดีฮะผมก็เลยเอาหลวงปู่ยิ้มมาให้ FC ได้ดูกันนะฮะ ผมเจอองค์เดียวครับ FC ฮะตั้งแต่เล่นพระมานะครับผม นะฮะแต่เยอะครับตามสนามพระนี่เยอะมากเกลื่อนกลาดเลยฮะ โอ้มีพิมพ์เท่านิ้วโป้มือก็มีฮะใหญ่ก็มีครับ อ่าฮะ นะครับผม นะฮะ เล็กก็มีฮะ นะฮะแต่หาเนื้อจุ่มรักแบบนี้มันไม่มีครับ FC ฮะมาดูด้านหลังนะฮะผมจะให้ดูนะฮะที่เขาว่าเม็ดรักเม็ดรักนะครับ FC ฮะเนี่ยเห็นไหมครับ ดูดิครับ FC ฮะด้านหลังนะครับ มีเสียงหอบมั่งอะไรมั่งก็ถือ อย่าถือโทษนะครับขออภัยนะครับเพราะว่ายังหอบอยู่นะครับยังป่วยไม่หายนะฮะ วันนี้เลยต้องใช้เสียงนะครับผม ใช้เสียงบรรยาย นะฮะ เนี่ย FC ดูนะครับผมจะให้ดูด้านหลังนะครับ FC ฮะ ด้านหลังเขาก็สวยนะครับดูดิฮะเนื้อผง เนื้อรักนะครับเขาก็ยังพอหลงเหลือให้เห็นนะ FC ฮะ ยังพอให้เห็นเพราะว่าหลุดลุ่ยออกไปตามกาลเวลา นี่ในภาพนะครับไม่สวยนะครับแต่ถ้าส่ององค์จริงจะสวยกันนี่นะครับเขาจะมีเม็ดนงเม็ดรักเต็มไปหมดเลยนะครับ FC ฮะ ดูการรอยแตกเลยครับรอยแตกของ เนื้อรักเลยครับ FC ฮะ ดูรอยแตกของเนื้อรักนะฮะดูดิครับ FC ฮะ เก๊ยังไงทำไม่ได้แหละครับ FC ฮะเนี่ย ผมให้ไปทำยังไงก็ทำไม่ได้ทำแบบนี้ทำไม่ได้แหละครับ FC ฮะดูดิครับ เห็นไหมครับด้านซ้ายมือเรานะครับ FC ฮะอันนี้จะมีด้านซ้ายริมสุดนะฮะ เนื้อรักก็จะเข้มมากนะฮะส่วนถัดลงมาเนี่ยก็จะมีเม็ดรักเต็มเลยเห็นไหมครับ FC ฮะ นี่นะฮะดูดีๆนะครับ FC ฮะไอ้ที่จุดเหลืองๆเหลืองๆนั่นคือเม็ดรักนะครับที่เขาว่าเม็ดรักเม็ดรักอะไรนั่นแหละครับ เห็นไหมครับ FC ฮะนี่นะครับ ผมเอาให้ดูกันจะชัดๆนะ นี่นะครับรักที่หลงเหลืออยู่นะฮะจริงๆจะส่ององค์จริงนะฮะก็จะสวยงามมากนะอันนี้ภาพแล้วอาจจะซูมมองไม่เห็นเม็ดรักเท่าไหร่พอมันอยู่ใต้ผิวนะครับผม นี่นะฮะ อาจจะ ทำสไลด์เร็วเกินไปนะครับนะฮะ แต่ถ้าหยุดทีละเฟรมนี่ต้องไปดูด้านละท้ายๆคลิปนะฮะ FC ฮะ ถ้าใครจะดูแบบหยุดทีละเฟรมละเฟรมไปดูท้ายคลิป ผมจะทำท้ายคลิปนะหน้าหลังนะฮะ FC ฮะ สักแป๊บนะครับ FC ฮะอาจจะมีไตเติ้ลนิดๆหน่อยฮะผมให้ดูด้านข้างขวานะครับ FC ฮะ ให้ดูด้านข้างขวา เห็นไหมครับด้านขวาเห็นไหมครับ FC ฮะเห็นไหมครับ ดูด้านขวาเห็นไหมครับ เนี่ยฮะ องค์ไม่ใหญ่ครับ FC องค์ไม่ใหญ่ครับ องค์สูงประมาณไม่ถึงนิ้วนะครับ FC ฮะ องค์ไม่ใหญ่ครับสังกตายปิดตาอุ้มท้ององค์นี้นะฮะ ถือว่าใส่กรอบ คล้องคอนี่กำลังพอดีเลยฮะ FC ฮะดูดิครับ ผมให้ดูเนื้อรักครับ FC ฮะแล้วก็ดูผงนะครับ ดูที่มือสองข้างที่มาประกบกันที่นูนๆตรงนะฮะขวามือแล้วนะครับนั่นคือมือปิดตานะครับแล้วก็จะมีเนื้อรักนะฮะจะมีเนื้อรัก ที่หลงเหลืออยู่ด้านข้างเห็นไหมครับ FC ฮะ เห็นไหมฮะเนี่ยก็คือเม็ดรักนะฮะแดงๆอะไรนะฮะมีแดงมีส้มนะฮะเขาจะเนื้อรักเขาจะไม่เสมอกันนะ FC ฮะเขาจะมีแตกต่างกันนะครับ FC ฮะ มีแดงมีส้มมีอะไรฮะแตกต่างกันไปนะครับ นี่คือทำยังไงฮะธรรมชาติเขาสร้างมานะฮะโอ้พระต้อง100 กว่าปีเลยครับธรรมชาติเขาสร้างมาเองนะ FC ฮะ ให้เอาทำเกนะเอาไปทำแบบนี้ก็ทำไม่ได้ FC นะครับ นะฮะ เดี๋ยวมาดูด้านซ้ายกันต่อครับ FC ฮะ ไว้ฮะคลิปนี้ไม่นานเท่าไหร่10 กว่านาทีครับผม นี่นะครับ นี่นะฮะ ผมให้ดูเนื้อผงนะครับ เนื้อผงนี่ก็คือเนื้อผงสมเด็จเราดีๆเลยเนี่ยนะครับ FC ฮะเนื้อผงนะครับ เป็นเนื้อผงสมเด็จเราเลยนะครับ FC ฮะ นะฮะ ถ้าอยากดูเนื้อผงสมเด็จก็ดูองค์นี้ได้ฮะเหมือนกันฮะใกล้เคียงกันครับ ให้ดูด้านก้นก่อนนะครับ FC ฮะเห็นไหมครับค่อยๆหย่อนลงมานะฮะ นี่รักก็ยังหลงเหลืออยู่นะฮะผมให้ดูเนื้อผงนะครับ FC เห็นไหมครับ นี่นะฮะเหลืองๆนวลๆนี่แหละครับนี่แหละฮะ เพราะว่าสมัยก่อนเนี้ย เนื้อรักเนี่ยเขาปิดเนื้อผงอยู่ นะฮะ ก็เลยไม่มีการเปิดของ ให้เห็นนะครับแต่การเวลาผ่านไปเนี่ยผงรักเนี่ย เนื้อรักเนี่ยเขาจะหลุดลุ่ยออกไปนะเขาจะเลยเปิดเนื้อให้เห็นนะครับ เห็นไหมครับ ผมให้ดูเนื้อนะฮะ ระหว่างเนื้อผงกับเนื้อรักอะไรเงี้ยฮะมีสีแดง มีสีส้ม นะฮะนี่ขนาดเนื้อรักหลุดออกไปเยอะแล้วนะครับก็ยังหลงเหลือให้เห็นนะครับแล้วก็เนื้อผงนะฮะเขาจะเหลืองนวลนะฮะ พระร้อยกว่าปีฮะผงเขาจะได้แล้วครับผงเขาได้แล้ว นะฮะเขาจะเซตตัวรัดตัวระบบเขาจะเข้ากันพอดีแล้วฮะนี่นะฮะดูเนื้อรักนะครับ FC เห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมฮะ เนื้อรักนะเขาจะเนียนเขาจะมีหลายสีนะครับ FC ฮะ มีหลายสีให้เราเห็นฮะ ที่เก๊ปัจจุบันทุกวันนี้อย่างหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงเนี่ยนะครับ เขาจะเป็นดำทั้งองค์เลยนะครับดำทั้งองค์นะคือไม่ใช่ฮะเพิ่งจุ่มมาใหม่ๆ FC ฮะ พระทำมาได้10 กว่าปี นะฮะ10 ปี15 ปีนะ เพราะว่าเนื้อรักเนี่ยเขาจะมัน และอีกอย่างไอ้พระมันๆนะครับผมแนะนำอย่าไปจับนะครับ FC ไอ้พระมันๆคือพระใหม่นะครับพระเก่าเขาไม่มีมันแล้วครับมีแต่แห้งๆครับ FC ฮะเนื้อนะฮะ เขามีแต่แห้งๆครับ FC ฮะเขาไม่มีหรอกครับ นะฮะ เขาไม่มีหรอกครับมันๆนะครับเขามีแต่แห้งอย่างเดียวครับ FC ฮะ แห้งซีดลงไปนะฮะ นี่ให้ดู ด้านข้างด้านขวานะฮะ45 องศา เห็นไหมครับ ผมชอบใจตรงไหนครับ FC ฮะ ผมชอบใจตรงก้นหอยนี่แหละครับตรงพุงนี่แหละครับ ผมชอบใจตรงนี้แหละฮะ นี่แหละฮะ เนื้อรักนะฮะดูนะฮะเหี่ยวย่นไม่มีใครทำได้ครับ FC อย่างนี้ไม่มีใครทำได้ นะฮะนอกจากการเวลาเขาทำธรรมชาติเขาสร้างมานะครับ นี่ฮะดูตรงลึกนะฮะ ตรงขัดสมาธินะฮะแล้วก็ระหว่างวงแขนนะก็จะลึกมากใน FC ฮะเนี่ย นี่นะครับ FC ดูไปก็ฟังไปนะครับพิจารณาไปนะครับผมอันไหนฟังไม่ทันก็หยุดได้แล้วก็พิจารณา ทำภาพนิ่งแล้วก็ดูเองได้นะครับ FC นะฮะ เรามาดูอีกด้านหนึ่งครับผม ด้านซ้ายนะครับผมให้ดูด้านซ้าย ด้านซ้ายเอียง45 องศาหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะใช่ครับดูเลยครับ ข้างล่างนะฮะข้างล่าง ถ้าขัดสมาธินะฮะแล้วก็จะมีร่องอยู่ตรงกลางนะฮะข้างบนนั่นคือแขนนะครับ FC ฮะแขนอุ้มทองไว้นะฮะเขาเรียกสังพระปิดตาสังกระจายอุ้มทองนะฮะอีกสองมือปิดข้างปิดตานะฮะอีกสองมืออุ้มทองนะครับ FC ฮะ นะฮะ เนี่ยผมชอบก้นหอยนี่แหละครับ FC ฮะเนี่ยเห็นไหมฮะ เป็นตัวหนอนเลยเห็นไหมฮะ ไม่มีใครทำได้แล้วก็เนื้อผงเป็นไงฮะตรงกลางก้นหอยนะฮะ สวยจัดเลยนะฮะเนี่ย นะฮะ แล้วก็เนื้อผงด้านบนนั่นก็เหลืองสวย นะฮะ พระองค์นี้ผมไม่เคยเอาออกมาถ่ายนะครับ FC ฮะผมจะใส่ตลับไว้ตลอดเวลานะครับผมกลัวหักครับ ผมกลัวพระผมหัก นะฮะ นี่นะฮะ นี่คือพระผงจุ่มรัก หลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัว นะฮะ ได้ข่าวว่าเปลี่ยนเป็นชื่อวัดใหม่แล้วนะครับผมเป็นชื่อใหม่แล้วผมไม่ทราบว่าวัดอะไรนะครับผม FC อยากไปเที่ยวไปชมก็ลองไปเสาะสืบหาเอาเองนะครับผม หลวงปู่ยิ้มนะครับอินทโชตินะครับผมหรือจะเรียกง่ายๆก็อินทโชตินะครับผมนะฮะเรียกได้หลายแบบนะครับผม นะฮะแล้วแต่ FC จะเรียกกันไปนะครับผมก็มีแค่องค์เดียวเนี่ยแหละครับ FC ผมให้ดูเอียงนะครับเอียงด้านหน้า45องศาเห็นไหมครับผม ตรงขัดสมาธินะฮะ อย่างก็ใครเป็นตรงลักที่มันเป็นตัวหนอนนะฮะอย่างก็มีใครไปเซ็นลายเซ็นไว้นะครับ FC เห็นไหมครับเนี่ย นี่นะฮะ ตรงนี้ลึกมากนะครับเนี่ยวงแขนนะครับผมใต้วงแขนนั้นลึกมาก เห็นไหมครับ ผมชอบใจนะตรงกลางนี่ป่องออกมาแล้วรอบรอบพุงเนี่ย เขาจะมีลัก เกาะเต็มเลยนะ FC ฮะ นะฮะ เขาจะมีลักเกาะเต็มเลย นะครับ นี่ฮะ FC ดูไปนะครับ FC ฮะดูไปพิจารณาไปนะครับผมผิดถูกยังไงก็ขออภัยนะครับ FC ฮะ ผมก็มีแค่องค์เดียวนี่แหละครับผมนะ เยอะครับหลวงปู่ยิ้มฮะผมไปดูตามคนที่ห้อยอยู่ ห้อยหลวงปู่ยิ้มอยู่หรือว่าตามแผงพระตลาดพระทั่วไปนะทุกๆแผงนะหลายๆจังหวัดนะฮะ ไม่มีนะครับจุ่มรักม้านะครับมีแต่เนื้อผงล้วนๆเลยฮะ มีองค์ใหญ่องค์เล็กองค์โตนะครับ FC ฮะ นะครับผมผมให้ดูไลน์ทีละเฟรมนะครับ FC ครับผม มาดูเลยครับผม อันนี้ด้านหน้านะครับ ไอ้นูนๆด้านหน้าเนี่ยฮะตรงหน้านี่คือปิดตานะครับ FC ฮะ เดี๋ยวผมให้ดูทีละเฟรมละเฟรมนะครับนี่แหละฮะผมให้ดูทีละชัดๆเลย FC ฮะ ผมให้ดูเนื้อรักนะ FC ซูมเอานะครับผมซูมได้ครับนะฮะซูมได้เลย FC ถ้ามี iPad โทรศัพท์ซูมหน้าอกดูได้เลยครับนี่เห็นไหมครับดูเนื้อรักนะครับใครทำได้เลยครับ FC ฮะ นี่นะฮะเห็นรักไหมครับใครทำได้เลยครับเนี่ย ไม่มีหรอกครับเกเอาไปทำไม่ได้ นอกจากธรรมชาติสร้างมา แล้วดูตรงกลางนะครับเนื้อนี่ฉ่ำนะฮะ ฉ่ำเป็นพระสมเด็จเลยนะฮะ เห็นไหมครับ รักเนี่ย ดูดิครับเหี่ยวย่นเป็นต้นหนอนเลยฮะ นะฮะ เก๊ไม่สามารถทำได้นะฮะผมให้เอาไปทำเลย นะแล้วตรงกลางนี่ฉ่ำนะฮะเนื้อผงก็จะฉ่ำมาก พระองค์นี้ผมเก็บไว้ในตลับตลอดนะฮะผมไม่กล้าเอาออกมาเพราะว่ากลัวหัก ดูดิครับ เห็นไหมฮะผมให้ดูชัดๆใน FD ฮะ ดูกันไปเรื่อยๆครับ FD ฮะ ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ลึกมาก FD ฮะตรงนี้ลึกมาก ใต้วงแขนล่างนะใต้ล่างใต้วงแขนนะครับลึกมากๆนะครับตรงนี้นะครับ ดูไปพิจารณาไปนะครับ FC นะครับ บรรยายผิดถูกยังไงก็ขออภัยนะครับ นะฮะอันนี้ดูด้านหลังนะครับ FC ให้ดูเลยครับเห็นไหมครับ นี่ขนาดเนื้อรักหลุดลุ่ยออกไปเลยฮะก็ยังหลงเหลือให้อยู่นะครับ FC ฮะ นี่แหละครับ อาจจะบางๆนะฮะ ดูดิครับการแตกของรักนะครับ FC ฮะ อย่างนี้ใครจะทำได้ล่ะครับ FC ฮะ การแตกของรักนะครับดูดิฮะ เป็นซี่เป็นซี่เป็นลายปาเก้เลยนะเห็นไหมฮะเนี่ย FC ฮะ เนี่ยเป็นลายปาเก้เลยนะครับ FC ฮะเห็นไหมครับ เนี่ยแหละฮะ เม็ดรักเขาก็ดูดีดูสวยนะครับเนี่ยฮะ อย่างที่ผมบอกนะฮะ ซ้ายมือเรานี่แหละครับผมตรงที่เหลืองๆนี่นะฮะ เหลืองเหลืองเหลืองติดดำเนี่ยนะฮะ นี่แหละครับนี่คือเม็ดรักนะครับ FC ฮะที่กระทาไว้นะครับจุ่มรักมานะครับ FC ฮะ เห็นไหมครับ ตั้งแต่ผมเล่นพระมาผมก็เจอองค์เดียวนี่แหละครับ FC ฮะ หลุดครับผมบอกแค่นี้แล้วกันว่าเป็นพระหลุดนะ ฮะ แล้วผมก็ไม่เคยเจออีกเลยแบบนี้นะฮะ แม้แต่ปิดตานะฮะปิดตาหลวงปู่ยิ้มผมก็ยังไม่เคยเจอเลยฮะ พระปิดตานะครับผมปิดตาก็องค์เท่ากันนี่แหละครับผม เนื้อผงคุกรักเหมือนกันฮะเนื้อผงจุ่มรักเหมือนกันแต่ก็ยังไม่เคยเจอนะครับ FC ฮะ ผมก็พยายามหานะครับ FC ฮะผมก็พยายามหานะครับผม นะครับ